ควรจ่ายเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งคำถามที่ต้องบอกก่อนว่าคนทำธุรกิจบางทีไม่ยอมเซ็ตเงินเดือนให้ตัวเอง หลายธุรกิจที่เจ๊งเพราะไม่รู้เรื่องนี้ครับ คุณต้องเซ็ตเงินเดือนให้ตัวเอง คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท เซ็ตไปเลยครับ ของบริษัทก็เป็นกระเป๋าหนึ่ง ของส่วนตัวก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋า ถ้าเกิดคุณเอามาใช้รวมกันปนกันเนี่ย คุณจะไม่สามารถติดตาม cost หรือต้นทุนที่แท้จริงของบริษัทคุณได้ และหลายคนเจ๊งเพราะเรื่องนี้ เพราะอยู่ดีอยากซื้อรถก็เอาเงินบริษัทไปซื้อ อยากซื้อคอมก็เอาเงินบริษัทไปซื้อ แล้วคุณก็จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า limitation หรือการจำกัดวงเงินที่ถูกต้องที่ควร และถามว่าควรตั้งเท่าไหร่ล่ะหนึ่งเลยครับ ผมว่าอยู่ที่สถานะของธุรกิจณวันนั้นด้วย เช่น ถ้าวันแรกๆเนี่ยครับคุณมีทีมงานสิ่งที่เป็นเจ้าของกิจการต้องจ่าย หลายๆคนเศร้าเรื่องนี้นะ พนักงานทุกคนมีเงินเดือน และเจ้านายบางคนไม่มีเงินเดือน อยู่แค่พอรอดพอกิน ใช่ครับ แต่คุณอย่าลืมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทมีกำไร คุณในฐานะผู้ถือหุ้น คุณเท่านั้นที่จะได้เงินจากส่วนนั้น และส่วนนั้นนั่นแหละ นั่นคือเงินเพิ่มเติมที่คุณจะได้ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะได้เงินเท่านี้นะ แต่คุณกำลังได้เงินสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าบริษัทในอนาคตอยู่ มูลค่าบริษัทเขาจะคิดจากกำไรของบริษัทของคุณครับ และเอามาคูณสิ่งที่เรียกว่า พี อี อยากรู้เรื่อง พี อี ไว้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังทีหลัง ฟังมาจนท้ายนี่แล้วครับ ผมอยากรู้เหลือเกิน คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ คุณตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย ผมอยากรู้จริงๆ เพราะวันแรกเงินเดือนของผมนะ ผมเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทครับ